สวัสดีครับ ร้าน dpautoshop วันนี้เรามารีวิวสินค้าตัวใหม่ของร้านนะครับที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ตัวนี้คือ Vehicle Black Box DVR นะครับ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือ มีคุณสมบัติฟังก์ชันคือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังบันทึกพร้อมกันนะครับ บันทึกพร้อมกันไม่พอนะครับเขายังสามารถบันทึกแยกไฟล์กันด้วยนะครับ ระหว่างกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สเปคนะครับของเครื่องนี้นะครับ ขนาดจอ LCD เนี่ยจะไซส์ขนาด 16:9 นะครับ ก็มีทั้งกล้องหน้าขนาดมุมกล้อง 140 องศา แล้วก็กล้องหลัง Ultra Wide Angle Lens นะครับ ก็ขนาดความละเอียดของภาพนะครับ ก็มีตั้งแต่ 1920 คูณ 1080 นะครับ จนถึง 640 คูณ 480 ส่วนเลนส์ข้างนอกความละเอียด 740 720 คูณ 480 นะครับ สูงสุดนะครับ มาดูหน้าจอนะครับ ดีไซน์หรูนะครับ ด้านบนจะเป็นซ็อกเก็ตนะครับวิดีโอพร้อมกับซ็อกเก็ตมินิ USB นะครับ standard ของพวกมือถือซัมซุงทั่วไปนะครับ ส่วนปุ่มกดนะครับ จะเป็นแบบ pop-up นะครับ ซึ่งจะเก็บไว้นะครับ สวยงามนะครับ พอจะใช้เราก็แค่กดปุ่มก็เด้งลงมาเป็น pop-up นะครับ พร้อมกับมีแสงไฟ LED แจ้งเตือนนะครับ ส่วนโหมดหน้าจอนะครับ อย่างที่เห็นพอดีผมเปิดแฟลชย้อนนิดนึงนะครับ อันนี้คือภาพด้านหน้าและก็ด้านหลังเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าจะดูกล้องหน้ากล้องหลังไซส์เดียวกันหรือไม่ เฉพาะกล้องหน้า เฉพาะกล้องหลัง หรือทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งพิเศษของกล้องรุ่นนี้นะครับ เมื่อคุณใส่เกียร์ถอยปั๊บนะครับ กล้องก็จะสวิตช์เข้ามาเป็นโหมดกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติ โอ้โห ใช้งานสุดคุ้มจริงๆนะครับ ใช้งานสุดคุ้มจริงๆสำหรับการใช้กล้องรุ่นนี้กับรุ่น Vehicle Black Box DVR นะครับ นี่คือลูกค้าของเรานะครับ คุณอเนกนะครับ โอ้โห ผู้มีอุปการะคุณนะครับ ส่วนเรามาดูข้างหลังครับ เราติดตั้งกล้องข้างหลังยังไงนะฮะ หน้าร้านของเราดูรกนิดหนึ่งนะครับ นี่คือตัวกล้องนะครับที่ติดอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นกล้องแบบปีกผีเสื้อฟังก์ชันพิเศษนะครับ ไม่สามารถใช้ได้กับกล้องถอยหลังทั่วไปนะฮะรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมติดอยู่เป็นของไตรตันนะครับ ครับผมครับมาดูสุดยอดฟังก์ชันนะครับ ตัวกล้องนะครับ กล้องหน้าก็ฝังอยู่ด้านหลังเลยนะฮะอยู่นี่ครับนี่ไงกล้อง โอ้โห ผมกว่าจะมุดให้ดูได้นะครับสวยงามดีไซน์สวยนะครับ ทันสมัยนะครับ ฟังก์ชันรุ่นตัวท็อปสามารถรองรับตัว GPS นำทางด้วยนะครับนี่คือสินค้าดีมีคุณภาพ พร้อมงานติดตั้งจากร้าน DP Auto Shop แวะเข้าดูสินค้าได้ที่ www.dpautoshop.com หรือโทร 0907399342 นะจ๊ะตัวเอง